สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวกับบรรยากาศดีๆพี่น้องอากาศเย็นๆแดดกำลังสีงออกเนาะหกเจ็ดโมงมอนเลก็เข้ามาเฮือนพี่น้องบานเฮากะจักเั้ง่ปด้ทังสีแล้ว <laughs> มีแต่ใส่อัน กระโลดแดานพี่น้องแล้วก็เห็ดตัวคันได้ทางขึ้นกแ็แล้วเหรอเฮีนเฮากระเลาะบางแล้วบางอีกพี่น้องอก็เข้ามาปัดกวาดอนามัยตลอดเนาะเฮีอนเฮขาขโมยต้นใหม่ที่เก่าพี่น้องแต่ว่างามนี้ต้นไหม่ใบใหญ่าากะสิบ่งงามเนาะ เป็นยามหนาวบม่ค่อยงามหลอกเบื่อลำกันได้รังบ้านกะบับกุ้งกับนองนนต้นไม้ข้ามาสามคนเข้าไปเบิ่งเนาะมาหน่อยเห็นยังอยู่ มาหน่อยเจ๊เอ๋น้องนอนน้องนอนน้องนอนสบายดีโดยหลูกสบายดีลุงป๋าด้วยเอ้ยฟอมลินได้พี่น้องเล้อ <c oughs> อู้หลินควายพี่น้องพูดสิแหละหรอป่ จังหน่อยตอนวันแปดก้ามງหดต้นไม้แล้วเราก็สิกลับไปเปิด่ยห่านเจ็บไปเที่ยวมาเนาะเอานะาันสั่นโย่จะได้ขึ้นสบายดี่นาะเจียวกล้าเจียวออกอยู่สิแหละสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าก็บรรยากาศดีๆพี่น้องเลยมันเองอากาศเย็นๆจังเลยเนาะลมเย็นๆพี่น้องบ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวเกินไปพอดีอดูงามเจยบไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ยน้องบุฮ้อได้ขึ้นเลยสิ่งนั ระยะทยมันามากับไก่ชมควไนไดเนาะไก่รไกเลย4กโบอวันน้เนาะประมาณ4กอยู่มงงนี้มันดันเมียนะเนาะแนวบังแล้ว,ลวลมันเชี่ยวงาม<อ>จน<อ><อ>ข้างนอกอันสิวอดปสิได้ปูกาตายมากปสิายหลายเตมีตนทเรียรนต้นทุเรีรอนอะไรี้ยมังไห<า>กินหมากหลายชนิดเลยนะลิจีลิจีมังโงหลายอย่างต้นลิจีต้นมังโง่ ่ติอะโวคาโดไม่เลยมาดมี่เป็นราคาไม่ได้แต่ว่ายังมีเวลาลงใช่ไหมยังมีเวลาเพราะว่าเปิดทานเปิดหั่นกะบิดกับน้ำมันซีมงแรงกะคำเลยพี่น้องมีแต่อาศัยมาลัดเซาเอาเนอะมาลัดเซาบิบมีน่ากินเนาะสามีเนาะแม่เลยอยู่ไ้น้ำพะแน่อยกันกับ เด็ดดอกอ้อดมนะแถวนี้พี่น้องเพิ่นเบกะไนี่ก็ดอกบ่ได้กินมาดอกกะหล่นหมนะมันหล่นงวงกสิบ่ใหญ่ประมาณงแอวเพี่น้องเอ้มันบ่ใหญ่ปานดนี่นะดอกแล้วแต่บ่ฮู้ว่าสิติดบ่แ่นเพียเนาะ เห็ดตาำวิธีมันบอกอยู่เลยอันบัยมีเพียนี่แต่มันก็ยังมีเลยพี่น้องแตกยอดเย้ใหญ่เลยเด้พี่น้องแตกใบอ่อนตัดเศร้ามาหาแสงแดดอุนอ่นๆมันหนาวยังบวิีดยัางหนาวเลยพี่น้องเด็กอะบักมีแนละ้วตัวนี้นาะ ก็สีเผียน่ะใบหน่อเขาเลยนะทางเสียงลมกอ้ด้วตูในส่วนใหญ่เลยมันจะมีตัวนะตัวยังหน่อยกัน ไปยังไงเปยังไหนแกะมาก็ได้ประมาณ้าวสามสิบเช้นปละมาณเลยหมากต่ำนึ้ไหมครบชเดียวนี่เนาะประมาณสามสิบเช้นลยมากเลยหมาแดงก็มีเนาะนี่ก็ได้แกบกินตลอดได้ชมนี้นะต้นใหญ่นี่ เก็บเมื่อวานนลยเพื่นเก็บบ้านเก็บหมดเลยตรงาไมีแต่ตัวนี้ลังเตอน้เก็บตอ้เก็บชะตั้มต้อนี้มังเพชรไทยเยเพชดแดงเพชรบ้านเท่านี่่ยแม่เพชรขี้หนูจะเพเน็นแต่ว่าเพชรได้เพชรขนาดเพชรขนาดเลยแล้วอะไรกันหลอกครับอันนี้นะเนวมันเป็นน้องด้วสีบะเบิ่งขื้เหลืองตายว่แม่โหจะน่ากินกันเนาะ เวลาคีดมันเหลืองตายบ่สืบสายบ่แม่เป็นน้ำสีเป็นฟืนมั้งชมพูกไหมเป็นยังเนาะต้นเขาต่อน้ำมันชิบัวบัสูงไปเลยขนาดมันก็หมากเลยมันี่ยบัวสูบจะเอาหมากเลยต่ำๆไม่สืบสายเนาะเพียงหัว่ามันเหลืองตายบ่แม่แนวมันเนาะแนวเป็นน้ำสีแบบนั้น

นก็พาบินกับแล้วไปเปิดหน้าใบใสเราจะไปใสหรือนุมโอ้นุ่มอันนนนวะอะไรไม่ซื้อมาให้ไหมหรอไปเมื่อไหร่เปิดห่างแค่เฉีองได้หน้องอันนนได้อืม ต้นไม้ทียังพันเอาลงก่ายังเหลือหลายพี่น้องเช้าฉันทิ้ต้นหมดแหละต้นนันทุเรียนต้นทุเรียนนี่ก็มีแปดเก่าต้นก็ลายยังพันได้เอาลงยังหลายแล้วก็มีอันต้นนี้ดิลิ้นจี่ประมาณสี่เนาะสี่ต้นแล้วก็อันนี้ลำอามงงะเงาะมะเงาะตัวนี้สามโอ้ย,ยังหลายพี่น้องเลยยังหาบนลง ชาวจำสิบต้นบุแหละอันนี้มะพุงมะพุงกรบปุกจนมันใหญ่เลยบโบนาเอาลงแกนี้เด้อันนี้เป็นยาสมุนไพรดีเจ็บแอลบ๊อบกุ้งเด้ออันนี้เด้อปลอกูนนกไว้เอาคาโดตัวนี้อ่าชมพู่ตัวนี้ต้นใหญ่พี่น้องแนวตัวนี้หว,วานพร้อมยังหลายนะ

เ,เป็นนางนทิ้งไปปะ่ะย <c oughs> ามฮ้อนกระเย็นกระยามหนาวกับหนาวเลยหนาวฝนหนาวบหนาวลมพอทางหนาม,มั่นนั่นนี่เป็นป่า <c oughs> อยู่แต่ว่าอันนี้มันสูงกว่าอันนี้มันชยอยู่จอมปูขึ้นไป,ปแห้งสูงจ้งชุกแต่เก็บแม่ดินคอยมันช่ป่ะถ้าทบมาในกันที่ใช่ป่ะเลี้ยไว้ไม่เดียนระดับระดับระดับจุกระดีละมันจูระดปลอดภัยจากน้ำท่วม ว่าจะเกินน้ำท่วมเลยบ่เันวเวลาฝนตกฝนเยิ้มปด้เปื้อนน้ำมันสูบราแมนไหลไปเลยนะางมันปั่นน้เปเลี้ยน้แม่ันจะมีแล้วนึงจะิเกับไปเปิดห้างไปลงไปกระมงนะครัเปิดห้างดาวไปหน่อยเอปิดคูมือ้ินนะเปิดไม่ค่าไ่าเจ้าขาย เปิดตลอดเดี๋ยวนี้เหรอตำแซ่บไปหน่อยปลาบูดมันไม่ได้หยุดไกลไงปากมันเลือมันหนาวแล้วมันการลูกค้าม่ค่อยร้ายเนาะร้มัค่อยร้ายปไนไปหน่อยบ้านมึงได้บางมึอบ้าได้บลายไรตะเกียบตะเกียบนเพราะว่ามันช่วงฮ่อนแล้วมันได้ขายดีได้ช่วงนี้มันน้ำหนาวแล้วกับลูกค้ากับบุคอยออกแต่เขอนมีแต่โทรสั่งเนาะแมนโทรสั่งให้ส่งมันหนาว น้สนอนคลิปนี้การแสดงบานดนะครับขอบคุณขอบใจดีค่ะมาติดตามรับชมเด้อที่น้องคลิปหน้าพกันใหมขอบคุณที่ไน้องที่ติดตามนะครับชมทางสุุบาราหนาลิหน้าพบกันหมสวัสดี